แรกข่าวสำคัญกันก็นะครับน้องริบบินนะ
ค่ะ
ไปเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบครับ โดยเมื่อเรแต่ว่านะครับเวลาที่บุกนาฬิกาที่วัดไกลธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสุคนนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานควายคารวะนะครับในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีครับ
อืมค่ะโดยในพิธีค่ะประธานก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะแล้วก็เปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รวมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ให้พุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยตลอดจนการเสริมสิริมงคลต่อตนเองโดยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสตินะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งมาว่านะคะเรียกว่าที่เกิดขึ้นที่วัดไตรธรรมารามนั่นเองค่ะ
อืม อ่านะครับข่าวสำคัญนะ
เรามา เรามา